ครับผมสวัสดีครับพบกับอาจารย์อั๋นอีกแล้วนะครับวันนี้อาจารย์อั๋นพามาเลาะตลาดแลงช่วงเวลาประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ตลาดเขาก็กำลังเพิ่งเปิดนะฮะคนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ โอ้โหฝนตกเพิ่งเสร็จแดดก็เลยออกหน่อยนะฮะ บรรยากาศช่วงตลาดเปิดใหม่ก็ของก็ค่อนข้างเยอะนะฮะตอนนี้ นี่ครับ ของกินหลากหลายครับเป็นตาแซ่บครับ นะ ตุดกงตุดไก่นะครับโอ้ทางนี้ น้ำท่วมครับ โอ้กับทางเก่าครับเดี๋ยวเบิ่งมีอย่างกิน นี่มักทั่วสดๆเม็ดบัวครับโอ้พี่น้องครับ มีบัว ครับผลไม้ก็มีครับผลไม้ไม่ว่าจะเป็นสับปะรดแตงโม แบบเป็นหน่วยก็มีครับแบบเป็นลูกก็มีแบบเป็นถุงก็มีครับ นะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงครับตลาดแลงธาตุพนมครับช่วงประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นนะฮะ โดยประมาณนะครับโดยประมาณ นี่ครับ ร้านนี้ก็จะเป็นปลาเผาปิ้งไก่โอ้ไก่อบโอ่ง ไก่อบโอ่งไม่ได้แซ่บขนาดนะครับตัวเท่าไหร่ครับนี่
140ครับ
ไม่แพง หอมขนาดหอมเต้หูดังขนาดครับ ร้านนี้ตำบักหุ่งครับโอ้เดี๋ยวตักซาซาดูตักซาซาดู ยั่วๆเด้อ ที่ร้านนี้ครับมา นี่ครับร้านแรกร้านสองนี่แหละครับอยู่แถวๆนี้ครับ ร้านนี้แซ่บครับ ปลาแดกเต้หูดังครับนี่ เจ๊นกส้มตำครับ ทางนี้ก็ มีหลายครับให้เลือกทางนี้แหนมครับจ้ำครับโอ้ผัก ขนมหวานนะครับ ของมาเรื่อยๆครับ นะฮะ มีอยู่ครับ980คันมีนี่เอาแผ่นละ200เลย
บ่มีค่ะ
<laughs> โมว่าแพงได้กำหนดครับ นี่ครับ สวนน้องหญิงวะฮะสวนน้องหญิงธาตุพนมนะครับ โอ้ใส่กรอกร้านนี่เป็นแซ่บขนาดพี่น้องเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เก่ง
สวัสดีครับ
หมูพี่เก่งขายไงพี่เก่งหมูไม้ละเท่าไหร่
หมู5 บาทครับ
มัมเหรอพี่เก่ง
หม่ำ20 บาทครับ
ไส้กรอก
ไส้กรอก10 บาทแหนม10 บาทครับ
แหนม 10 บาทโอ้ยออกจากเตาปิ้งร้อนๆ
ร้อนๆเลยครับ
เดือดฟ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 ดโอ้ยน้ำลายไหลขนาดนี่ทั้งนี่ครับ ลูกชิ้นก็แซ่บแม่ค้าก็หน้าตาดี
อันหลังนี่แม่นบ่เนาะ
ลูกชิ้นปิ้งนะฮะลักกี้ลูกชิ้นปิ้งนะ เอาครับผม มารอตลาดแลงนำกันครับ นี่ครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้คนหลายครับครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ฝนเซาตกแล้ว